สามร้อยหกสิบห้า วันมันไม่มีเบื่อกับ สี่ พิธีกรสุดแซ่บคลื่นแทรกคลื่นแซ่บ
คลื่นแซ่บคลื่นแซ่บแฟนทีวี
ติดดาวแนะนำงานเพลงฮิตข่าวน่ารู้ ร่วมสนุกกับมยุราได้ที่นี่เลย ศูนย์บรรเลงเพลงติดดาว ทุกกิจกรรมทำให้คุณและศิลปิน มีโอกาสได้ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนในแฟนจ๋าคว้าไมค์คว้าแชมป์โอกาสทองของคนทั่วไปที่อาจจะได้เป็นนักร้องหน้าใหม่ของแกรมมี่โกลด์
สวัสดีค่ะต่ายอรทัยค่ะ ติดตามเรื่องราวและความเคลื่อนไหวต่างๆของต่ายอรทัยและศิลปินอื่นๆได้ที่นี่ที่เดียว Fan TV ค่ะ
ช่องทางการรับชม Fan TV จาน พี เอส ไอ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง เก้า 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 หรือติดต่อผู้ให้บริการจานดาวเทียมของท่าน เคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ ติดต่อได้ที่สมาคมเคเบิลทีวีไทย ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง ถึง สาม หรือติดต่อเคเบิลทีวีที่ท่านเป็นสมาชิกอยู่
ใครเป็นแฟนเพลงของเป่าเสียงสุดสแนนถูกใจแน่กับอัลบั้มพิเศษ รวมฮิตสุดสแนน มนแคนแก่นคูน
ห้องเช่าน้อยๆปากซอยมีร้านเซเว่น
รวม สิบสอง เพลงดี ไล่เรียงจากชุดหนึ่งถึงชุดสาม
เลิกงานตอนเย็นรับสายอายแน่ซอย take care อายแน่น้องลาให้น้องเป็นหา อายอาสาเป็นแห
สุดคุ้มไปกับเพลง อดีตรักมักสาวครูริมฝั่งหนองหาน
อายมีคนหา เจ้าของ
ดอกจานประหารใจอ้ายฮักเจ้าเด้อ
สร้างฝัน จังใดจังใด อายก็ฮักเจ้าเด้อ
อัลบั้มรวมฮิตสุดสแนนมนแคนแก่นคูน
แม้ ถ้าเขาต้อง คำว่า
พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ โหลดเพลงได้ที่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ศูนย์
น้องเริ่มสับสน
เก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้า กดรหัส
เธอขอคนลงตัวไป
เจ็ดแปดหรือดอกจัน สี่เก้าหกเก้า กดสาม
ต่อการเปลี่ยนใจ
ฉันเปล่านะ เขามาเองฉันเปล่าชวนนะ
ยี่สิบสี่บทเพลงดังจากลูกทุ่งหญิงชั้นนำของเมืองไทย สุนารี ราชสีมา คัทลียา มารสี ฝนธนสุนทร หลิวอาจารยา แมงปอชลธิชา เอิร์นเดอะสตาร์ ต่ายอรทัย และตั๊กแตนชลดา
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางนาพี่นะ หากเมื่อไรไปดู นะพ่อชมพู่ให้หนูไปดู หล่อจัง
อัลบั้มพิเศษ ดวงจันทร์กลางดวงใจ พุ่มพวงดวงจันทร์ ชุดที่ หนึ่ง และชุดที่ สอง
ใคร
วันนี้ทั้งเทปซีดีและ
นั่นเป็นบ้า
วี ซี ดี คาราโอเกะให้คุณขับขานบทเพลงของราชินีลูกทุ่งตลอดกาลเลือกฟังร้องเต้นให้จุใจ
มีแต่มอง ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหา ผู้ชาย
โหลดริงโทนและเสียงรอสายได้ที่ ดอกจัน สี่เก้าหกเก้า กดศูนย์สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ
แม่ เสียดายจัง
ปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าศิลปินที่เกี่ยวใจกันมาเป็นคู่ทำเพื่อครูผู้ให้กับอัลบั้มพิเศษ รวมใจทุกคู่ แด่ครูสลา ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ
ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
รวบรวม ยี่สิบสาม ศิลปินสุดดัง ถ่ายทอดบทเพลงที่ใช่ กลับมาสร้างใหม่ให้ร้องตามได้เป็นคู่
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากให้แม่ ขอโทรหา คนดีที่อยู่บ้านเรา ด้วยเบอร์โทรเก่า
พบกับความยิ่งใหญ่นี้ได้ทุกแผงแล้ววันนี้
น้องสาว จำได้ ไหม
โหลดเสียงเรียกเข้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 เก้า กดรหัส เก้า เก้า โหลดเสียงรอสายได้ที่ ดอกจัน สี่เก้าหกเก้า กด สาม